ามีภรรยาอยู่บ้านเดียวกันหมายความว่าค่าเช่าบ้านค่าใช้จ่ายนี่หมายความว่าหันสงอ่านี่สามีก็มีงานทำหรือไม่มีก็วันรอรับน่าจะมีมั้งแหละนะภรรยาก็มีแต่หันสงอ่าถ้าค่าเช่าบ้านเดือนหนึ่งสองพันก็คนละพันสี่ปีไม่ได้นอนกันเลยพี่น้องสี่ปีเลยผู้ชายไม่ละหมาดไม่ได้ให้ค่าอะไรเลยอีแรงว่านับก็ต่างๆนั่นนไม่มีมีน้ำซ้ำพ่อเราล่ะถึงโบยิงถามว่าเราเคยข้อเลิกแล้วแต่เขาไม่เลิกง่ายเขาไม่เลิกง่ายถามว่าเลยถ้าเราเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปนี่เราไปซะเลยเนาะมันที่คาดมาที่คาดกันมาระหว่างการเป็นสามีภรรยาเราไปสามารถนิกาคนอื่นได้เพราะว่านอนคนละหุ่นกินคนละแหงที่ก็ว่านั่นแหละเนาะก็ไอ้พวกคนนี้ไม่รู้เป็นดวงกันนอนคนหุ่นกินคนแหงที่ว่านอนทำไม่เล้งก็ได้ไม่บอกนี่ที่น่าว่าคนเด็กที่พบนี่ลงโป๊กๆนะว่านี่เนี่ยสภาพนี้เลยพี่น้องสภาพนี้ก็เลยผู้หญิงถามว่าเร็วเราไปเส้นคาดกันมาระหว่างการเป็นสามีภรรยาเราไปแต่งงานกับคนอื่นได้ไหมเอาเรื่องดังกล่าวพี่น้องตอบได้เลยพี่น้องว่ากรณีดังกล่าวนี่นี้มันกะไม่คาดคนเนาะไม่คาดกันระหว่างการเป็นสามีภรรยานี่ไม่ได้แล้วพี่น้องว่าเปิดมดได้ข้าวเกกันสี่ปีอ่าไอ้นู่กินข้าวหน้าบ้านอันนี้หลังบ้านไอ้นู่กินหัวค่ำไอ้นี่กินหัวเช้าถึงแม้พันนั้นสักที่ก็ตามพี่น้องเป็นสิบสิบปีกันนี่เนาะมันกะไม่คาดถ้าพอไม่คาดพี่น้องถามว่าไปนี่กะแต่งงานกับคนอื่นได้ไหมก็ไม่ได้และพี่น้องว่าทำปรือที่นั่นเนาะค่ะพี่น้องผู้หญิงนี่กะต้องไปเท โตอิหมัมเบื้องต้นประจำมัสยิดไปปรึกษาเรื่องดังกล่าวว่าชาติเอ๊ะไม่ไหวเหลือเด้ก็อยู่ปนนี้ไอ้ตัวอิหมัมว่าของตนนี่เอ๊ะไม่ใช่ยาพาราเลยที่มันนักจาน ตัวอิหมัมว่าไปที่สำนักงานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดไปทำไรพี่น้องเนาะ ไปฟ้องยาแต่จริงฟ้องที่ตัวอิหมัมก็ได้แต่ตัวอิหมัมรับดำเนินการก็ไม่พือไปฟ้องว่าพือพี่น้องไปฟ้องใน ในตะเล่ใบตะเล่ที่วันที่นี่กะที่เขาให้เจ้าบ่าวอ่านมันมีแล้ววักหนึ่งพี่น้องที่เจ้าบ่าวจะต้องอ่านคำตะเล่ว่าหากข้าจะหากข้าพเจ้าไม่ส่งเสียดูแลให้นับก็แก่ภรรยาเกินกว่าบางมัสยิดก็สามเดือนเนาะบางมัสยิดก็สี่เดือนเดียว พอไปถึงปั๊บวักนั้นมันมีอยู่แล้วที่ก็ทำไว้ให้ผู้หญิงเออนี่ผู้หญิงว่าสี่ปีแล้วบาทนึงก็มันไม่ให้มีน้ำซ้ำบางเดือนมันก็เราลาวพอไปถึงสำนักงานพี่น้องหรือไปข้างตัวอิหมัมประจำมัสยิดนั้นก่อนที่เขาจะรับฟ้องเนาะอิหมัมหรือกรรมการจังหวัดนี่เขาจะทำการสอบสวนและสืบสวนสอบสวนหรือสืบสวนก่อนว่าที่ผู้หญิงมาฟ้องนี่เป็นจริงไหมบางคนมันฟ้องล้นดอกกันก็มีนะเออฟ้องยอคนไหมมันล้นตัวอิหมัมก็ยังก็เลยต้องสอบสวนหรือสืบสวนก่อนหลังจากนั้นได้รับผลลัพธ์มาว่าเออจริงอ่าพอจริงปั๊บนี่หลังจากนั้นอยู่ที่ขั้นตอนว่าอิหมัมหรือกรรมการจังหวัดจะรับฟ้องหรือไม่หลังจากที่สอบสวนสืบสวน เรียก ฟังผู้ชายมาเลี้ยวก็เลี้ยวเตะเนาะกระบวนการเพราะว่าอิหมัมหรือกรรมการจังหวัดเขารับฟ้องพี่น้องพอรับฟ้องปั๊บณเวลานั้นแหละที่เขาจะบันทึกว่าเริ่มตกตอโลหนึ่งตอโลนะเริ่มตกตอโลที่นั่น อ่าตัวอิหมัมหรือกรรมการจังหวัดเขาก็ออกใบนั้นมาให้นะเป็นการรับฟ้อง และก็ถือว่าตก ดึง ตอโลพอตกหนึ่งตอโลเดียวพี่น้องยิงว่าเอ๊ะเหลือถ้าผัวเรามันโรโยเสียละมันได้สามตอโลอยู่ไหมเยอะฟังผู้ชายพี่น้องถ้าไปโรโยนี่ในใบตาลียังกันหากว่าข้าพเจ้าไปโรโยข้อคืนดีโดยที่ภรรยาของข้าพเจ้าไม่ยินยอมถือว่าให้ตกเพิ่มอีกหนึ่งตอโลอ่านี่นี่ฟังผู้ชายอย่านุกคนนะเออเดี๋ยวว่าโอ้ถ้ามันไปฟ้องและไม่ปลือหนึ่งตอโลฉันโรโยได้แต่เดียวพอโรโยพับในใบตาลียังเลียวว่าถ้าไปโรโยข้อคืนดีโดยที่ภรรยาไม่ยอมนั้นเท่ากับตกอีกหนึ่งต่อโลกลายเป็นสองเปลือเปลือก็ดีเม็ดสามต่อโลตรงนั้นแหละ <laughs> ซึ่งเพราะฉะนั้นผู้ชายก่อนจะโรโยนี่ต้องไปทำหรือพี่น้องต้องไปเคลียร์กับภรรยาก่อนอ่าไปเคลียร์ฟืนละเฮ้ด้านนี้บังปิดไปเสียแล้วแล้วบังปิดไปเสียแล้วเออด้านนี้หมายความว่าเออทำงานนายนับก็ปันโนปันนี่ฮ่าเออเมียว่าโอ้ขนาดหรือไม่กันแล้วฮ่านั่นแหละโรโยได้นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดพี่น้องบางที่เราไม่คอยข่าวหาตัวหม่ำพูดตรงๆทำไมเราไม่ข่าวหาตัวหม่ำพี่น้องพอละตัวหม่ำก็ประกาศสื่อกระเบื้องมัสยิดเราไม่เคยช่วยเหลือสังคมเลยปานนั้นไม่ไม่รู้บางวันเวลากิจกรรมศาสนาในมัสยิดนี่เราไม่เคยเข้าเขเลยพี่น้องเนี่ยพนะเออนะฟังผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีนะเดือนบวชไม่เคยมาตะเราไว้ไม่เคยเอาไปน้องลามานไม่เคยเข้าเขมัสยิดยกตัวอย่างเนาะผลสุดท้ายพอเกิดปัญหาดังกล่าวปนีที่ไปหาตัวมัมกำยานปล่อยถึงเพราะฉะนั้นปันผือมาหรือพี่น้องเนาะตัวมัมหรือมัสยิดนี้ คือเป็นหัวใจหลักของพวกเรานะที่เราจะใช้ชีวิตแต่ละวันนี้ต้องมาอยู่ในองค์กรนี้แหละพี่น้องอ่ายังปัญหาอะไรก็หาสอบตามตัวมัมตัวมัมว่าเอชานกับเราสู้ไปกรรมการจังหวัดตะอ่าเนี่ยมันก็ง่ายนะนั่นคือทั้งหมดกระบวนการที่ น่าฟังพี่น้องผู้หญิงของเราถามกันเข้ามาแต่ยังเหมือนกันบางที่ไปเสียหายไปเสียเป็นปีนึกว่าคาดเลี้ยวกับสามีเลยไปนิกะไหมพอนิกะไหมไปข้างตัวมัมกรรมการจังหวัดก็ห้าใบตอโลใบยารางห้าไม้ก็พอห้าไม้พับทำเพื่อเป็นช่องทางได้เลยพี่น้องครับไปหาคนคนหนึ่งตามหมู่บ้านต้นช่วยนิกะที่ไอ้โนกานิกะโครไม้พี่น้องโตกานิกะเมียเพื่อนเนี่ยมันก็ไปกันเป็นยานเป็นยวงเสียงไม่ไปเลยกรรมการจังหวัดตัวมันมันเสิร์ฟหมากนักเลงข้อใบยามังข้อนูมังนี่มังไปบ้านบางทีรักว่าทั้งหมดไปถึงปั๊บก็บอกความจำเป็นน้อยๆนะรำมังน้อยๆรักอ่ะคนยิ่งเราเป็นช่างแล้วนะไปรำใช้อืมนี่ถ้าไม่ได้นี่กะปันโนปันนี่ทีรักก็เจ้าลาเลยเอานี่กะฮะผลสุดท้ายโทษกับเมียเพื่อนอ่าเนี่ย ถึงนั้นแล้วพี่น้องไปกันเป็นยานเป็นยวง นะเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องว่า เข้ามาสู่ในกระบวนการเลยเนาะนะเพราะระเบียบสังคมยังอยู่แล้วเนาะวัลลอฮุอาลัม